อ่า สวัสดีค่ะ
The boy always the higher
เรากลับมากันอีกแล้ว ตอนนี้คลาสผู้ใหญ่นะคะ คลาสผู้ใหญ่
ยืนเทียมกันค่ะยืนเทียมกัน
ดารานาฏศิลป์ไทยค่ะ คลาสผู้ใหญ่เรียนรำไทย
แล้ว พอนั่งนะคะ
วันนี้ซ้อมเพลงแม่บทกันค่ะ
นั่งเอาเอา เอาเท้าซ้ายซ้ายหย่อนลงไปแล้วก็จะนั่งยืดมืออย่างนี้มือจีบซ้อนกันจะใช้บ่อยมากท่านี้เขาเรียกท่าโบก
อากาศจะหนาวๆหน่อยนึง
นั่งอย่างนี้เลยเหรอ
นั่งลงเออถูกนั่งท่านั้น ถูกแบะ
We are now with the adults class of Dara Thai Dancing School.
ขาออก ผู้ชาย แบะขาออกแยกจากกัน
We are in Perth, Western Australia.
เออ มากไป
If you are interested in learning the Thai culture and Thai
กระเทยทำยังไงล่ะ
อีกนิดนึงเออพอดี
dancing, just come and join us.
เทพพนม
This is Dini. She's from Indonesia.
เอ อเอิงเอย
We have Guntia from Cambodia.
ยืดยืดก้นทุกครั้งที่ every time you lift your hand up ยืดยืดก้น
We have Graham, Australia.
ขิงฉับตามจังหวะเทพมา พนมขิงฉับ
And Ning today, she's damaged her back.
ก้นมากระดกทีนี้ภาพก็กระ
คลาสรำไทยของเราค่ะ
นั่นละนั่นละ
ใจกันมาก
เอาซิซิอ่า
เคยมีพื้นฐานรำไทยมาก่อนนะคะ
นั่งลง
ตั้งใจกันมากๆ น่าภูมิใจจริงๆค่ะ
อย่าอย่า
โทษโทษ
น่าภูมิใจจริงๆ
อ่านั่นแหละ เออนั่นแหละ
เอามาก้อนติดสดกับพ่อเราว่า
ได้หัวเข่าแม่อ่าโอ
แก้ว แก้ว on your leg แก้ว on your
เค คุณเทียน
สวยงามมาก สวยงาม มาก
sit sit on your heel sit within ดู
มันไม่ได้นานหรอก
อ่าถ้ามันไม่นาน
เข้าแล้ว
พอเพลงไปพอปฐมมาด้านนี้แล้วเราก็เบี่ยงตูดมาเลื่อนมานั่งทางนี้
คมสีหน้า
โคมสีหน้ากระดกข้างนี้หันหน้าออกจากกัน ภาพก็หันไปทางโน้น
สวยงาม
ถ้านั่งยังไม่ ยืน
This is our adults class learning Thai dancing.
โอเคออกใหม่
ให้
แกทำไอ้เนี้ย
ให้ตรงตรงนี้ด้วยนะ
เข่าทำไม ผัดปลายเท้า
แล้วค่ะไปสอดค่ะ มา
สวยงามเก่งมากค่ะ เก่งมากทุกคน
ยืดยุบ เตรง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 ดนตรีจะจะค่อยๆลงจะช้าลงทีนี้ก็ประเท้ายืด
We are in Perth, Western Australia, Luke.
สอดไปข้าง หลัง นั่งลงนั่งย่อลงสิ คะ
If you want to join us, Dara Thai Dancing School.
แล้วก็กระทบก้นอีกครั้งหนึ่งชิง
The adults classes are free.
ฉับ เท
You can come and join us and we'll teach you the real
พ พน ม
art of Thai dancing.
ปฐมเอ่ย เออดีมากปฐม นั่งทับเร็วๆโคม
These students here never learned dancing before.
สีหน้า กระโดดขา มา
So they have come a long way and
หัวหันหน้าไปทางนู้นดิ
they're doing quite well. <laughs> Quite surprised, quite happy.
เกอร์นั่งทับก้นลงไปอย่าก้ม
มันไม่ไม่ได้เลย
ก็อย่าอย่าก้มตัวไปทางหน้าโตตรงหน้าอกเผยอะไรพึ่งมันบ่มีร่ำมาร่ำไส้เขาบ่มีขาหน่อไม้หรอก เออนั่นละ
มันเมื่อคืนจะเด็ก
เอา คมสีหน้า
เอวลั่น My niece as well has a problem.
คมสีหน้า
I know me.
เอาขึ้นทีนี้เอาขานี่ขึ้นสอดสร้อย ขาเดียวก่อนสอดสร้อย ขาเดียวก่อนยังไม่ยืน
ยังไม่ยืน
เอาขานี้ขึ้นสอดสร้อย อ่ายืนขึ้นทีนี้มาลาเอียงไปด้านโน้นมาลา อ่าทีนี้ย่อตัวแล้วก็ยืดยุบไปหมุนช้าๆซ้าย เฉิด เชิดฉิน
ใช่
อ่านะคะ
ยกขาใช่ไหม
เชิดมา ฉิน เชิดไปหัวทางนี้ก้าวขาขาไป
ป้าเดินไม่ไหวแล้ว
เชิด ฉิน
พัก
หนึ่งสองสามมันจะเป็นทำนองเคลื่อนใช้ตลอดเพลงนี้
กำลังจะถามว่ารถใครคือมีป้ายแล้ว
เออเอย
ฮัลโหล
ให้ได้ได้อย่างนี้เลยเรา